สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กับ พ่อใหญ่ ปู่ทองใบนะคะ ทำความสะอาดให้อยู่นะคะ
พอเห็นนาเล็กมาดิผมไม่กล้าเลย
ฮะ อะไร
พอเห็นนาเล็กมาผมไม่กล้าเลย
โอ้พอเห็นนาเล็กมาไม่กล้าเลย
นี่
พอเห็นนาเล็กบังต้นไม้อยู่นะ
พอเห็นนาเล็กมาผมไม่กล้าแล้ว
บังต้นไม้อยู่นะครับ
<laughs> บังต้นไม้อยู่เขาก็เลยไม่เห็นนะคะเลยไม่กล้า
วันนี้มาเยอะเลยนะครับวันนี้ต้องใช้
มี ควันมาช่วยคุมเยอะนะคะโดนแห้งวะ
อู้ตาลมสอง
ดิ โอ้
กินพี่ไม้ติดเยอะกินพี่ไม้
ดิโอ้เห็นบอกว่าปู่ทองใบโดดใส่นะคะปู่ลุ้นล้มเลยนะ
ลมสองครั้ง
โอ้ปู่ลุ้นล้มเลยนะคะดู ตอนนี้
ตรงนี้
สะดุดเบาหวานขึ้นหมอ อ๋อตอนนี้
ไม่ใช่
ยังมีเสาบังอยู่นะคะตอนนี้ ยังฟังอยู่นะคะยังฟัง
กรรมการมาช่วยเยอะเลยนะครับวันนี้
เกรงคำ
ใกล้ที่ไหน
กรรมการเยอะนู่นดู นู่นคุณตาเกตนะคะดูถือด้ามไว้สอยอะไรไม่รู้นะคะ
ไม้สวยมะม่วงครับ
สอยมะม่วงแถวนี้มีต้นมะม่วงไหมนี่
ครับมีครับมี มีต้นตะขบ
<laughs>
ไปลูกตะขบนะครับ
แล้วก็เกือบเสร็จแล้วนะคะความสะอาด เดี๋ยวเราจะไปถามปูลุนเขาว่าเมื่อกี้ ลงท่าไหน ที่โดดใส่ควานคันหรือโดดใส่ปูลุนนะคะ
อันนี้
คือเหตุการณ์เราไม่อยากให้เกิดนะครับ
<laughs>
แต่ก็คือวิสัยนะครับช้างตกมัน
เป็นช้างตกมันเป็นธรรมดานะคะ นี่ถือว่าเขามีเสาเยอะนะคะถึงได้ทำความสะอาดได้ ถ้าอย่างบ้านเราไม่มีเสาเยอะแบบนี้ไม่ไหวนะคะ ต้องปล่อยให้เขานอนอยู่กับกอง
ของกี้นะครับ
ที่เขานะคะ
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้เอาขากล้องของเรา
ไม้สวยมะม่วงมีเยอะเลยนะครับวันนี้
สงสัยช้างจำไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่เสื้อทหารลายครับลืมเสื้อทหารลาย
ผ้าขาวม้าลายๆ ลืมใส่เสื้อทหารขาด
ใส่ลืมเสื้อลายแล้ว
เขาดูดเขาก็ดูดจริงๆนั่นแหละ
ลืมเสื้อทหารลายนี่เอง
ผม ได้หน่อยครับ
หันแป๊บเดียว คิดว่าจะมานะ
ตกลง โดดใส่ใครคะเมื่อกี้ ใส่คุณตาหรือใส่คุณตาโอ้
อ๋อด
เพราะว่าไม่ได้ใส่เสื้อทหารลายขาดนี่เอง
ลืมนะครับลืม
ลืม มาก็มาแล้วนะคะ
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ
โอ้ดูก๊อกข้างล่างก็
เมื่อกี้ชนเครื่องนะครับเมื่อกี้นี่ชนเครื่องเลย
เมื่อกี้นะ
เป็นเรื่องธรรมชาติครับ
ธรรมชาติของช้างตกมันค่ะ
ก็เขาเรียกว่าบ้า
บ้าน้ำมันค่ะ
คนบ้า ครับผม
โอ้นั่น ตอนคุณตาเกตอุตส่าห์มาช่วยนะคะ
ตั้งใจวิ่งมาอย่างเดียวเลย
ตั้งใจมาก
ตั้งใจเลยสู้กันมาจัดเลย
มาไม่ทันมาไม่ทันเหตุการณ์เลยใช่ไหม
ไง
มาไม่ทันเลยมัวแต่นั่งเฝ้าให้เขาอยู่นู่น
เออ
ไม่เป็ดหรอกครับ
มัวแต่นั่งเฝ้าอยู่ที่บ้านเป๊ปซี่นะคะ
มัวแต่นั่งเฝ้าแป๊บที่ก็ไอ้หนุ่ม
ก็เลยไม่ได้มา
เลยมาไม่ทันเหตุเราก็มาไม่ทันเหตุการณ์นะคะ
ไม่คิดว่าเขาจะมา ก็กวาดอยู่ดีๆเนาะ
อืม
หันหน้าตอนแรกชนกับเสาอยู่ ก็ไม่คิดว่าจะออกมา
อ้อยก็ไม่กินเลยค่ะ
ออกจากเสาโดดออกมาเลยกระโดดออกมาเลยนะเป็นกบเลยนะ
กระโดด <laughs>
ไม่ได้วิ่งนะกระโดดมาเป็นกบเลย พับมาเลยถึงเลยแป๊บเดียวถึงเลย
อืม อ๋อฟังอ๋อ
กันไม่มีน้อง
ขนาดแบบนี้ยังฟังคำสั่งอยู่นะคะยังฟัง
ให้ชาติเราตัววัวนี่เราที่เราหักตัวแต่ให้ไปแม่นุ่มกูที่เฮ้ยกัดกุยแม่มันขี้หลาย
อืม
ก็เป็น
ให้มันตัวหนึ่งตัวละที่
เขาเรียกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
อาบ ก็ตับมองตัวหลุดตัวตับตัวหลุดระบบตัว
ก็เป็น
อาสโร
ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดนิดหน่อยนะครับ เป็นค่อนข้างช้างตกมันอยู่ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องคุยเจียงสายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับ ปานขัน
โอนให้วอฟัง
ครับผม สวัสดีครับ
ตกใจไหม
ครับผม
สวัสดีครับ
นี่ก็ยังอยู่กับปู่ทองใบเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้ปู่ทองใบของเรามีอาการนะครับ โดดใส่ ปู่รุนนะครับ วันนี้ชาวช้างก็พอได้ยินก็มาช่วยกันดูแลนะครับ เผื่อมีอะไรจะให้ได้ช่วยซึ่งกันและกันนะครับ ชาวช้างไม่ทิ้งกันนะครับ พอได้ยินก็พากันมาเต็มเลยครับดูครับ นะครับมีแต่ชาวช้างนะครับ เนี่ย 2-3 คนนี่ก็มีแต่ชาวช้างนะครับ
เขาไม่กินนะครับ
มาช่วยกันนะครับ มาช่วยกัน
ใช่เอาไม่กินโยนทิ้ง
โยนทิ้งเลยครับ
อ๋อ ไม่ผมไม่พอใจครับ
เป็นอะไรที่ท่านไม่พอใจครับท่านปู่
ท่านปู่ท่านบอกว่าท่านไม่พอใจนะครับ นี่ก็ชาวช้างนะครับ นี่มาช่วยกันนะครับนี่
ทำไมท่านไม่เข้าใจทำไมท่านไม่พอใจทำไมท่านไม่กินอ้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไม่ว่าจะเป็นควานขันหรือว่า
โอ้ยมองตลอดเยอะเลยก่อน
ช่อง พลายแก้วกล้วยสักใบก็มานะครับ แต่ว่าเขามาจุดเริ่มต้นเขามาเรามาหลังนะครับ ว่าจะมาดูกับเพื่อนแต่มาไม่ทันนะครับ
หน้าบนนั้น
มาไม่ทันช็อตเด็ดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ
ไปดูในนั้นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จูไอ้ไม่ประชาติมองให้กับทอยเราจูตรงนี้
เรื่องให้ปาติตามหนุ่มง่าย
กำลังตะลึงกำลังตะลึงทอยเราจู
เลยครับ ไม่เห็นเลย
เพื่อตา
ยังไม่เห็นเลย
<laughs> ไม่เห็นช็อตเด็ดนะครับล่ะ
นั่น
ตกลง
ไอจูบารอบเลย กึ่งสตาร์โดยเฉพาะเลย
<laughs> โอ้ มาแบบนี้นะครับทำให้ควานช้างใจหายเหมือนกันนะครับ
ใจหายใจคว่ำเลยครับ
โลตุนจี
นี่ มาดูควานนะครับ นี่ควาน พอช้างโดดใส่แล้วมาซ่อมมีดไปตัดหญ้าเลยนะครับ
ไม่มีความตื่นเต้นเลยครับคุณตานี่เฉยๆเลย
เอาจะตื่นเต้นอะไร
ตาชินแล้วครับ
วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นอย่างนี้แหละครับ วัยรุ่นใจเย็นนะครับ
วัยรุ่นวัยขนองครับ
<laughs> เห็นมาเยอะแล้วนะครับคุณปู่ว่าเห็นมาเยอะแล้วเยอะกว่านี้ก็เห็นมาแล้วนะครับ
มันเยอะแล้ว
อายุก็เยอะแล้ว
ไม่รู้ตกใจหรอก
ควานก็ ประสบการณ์ก็เยอะแล้วนะครับ
แต่คนไม่เคยประสบการณ์ก็ตกใจเลยเนาะ
ผมบอกว่าแล้วอย่าลืมเสื้อทหาร เสื้อทหารตัวที่เคยใส่นะครับแต่วันนี้ลืมเสื้อทหารนะครับช้างเลยลืมนะครับลืมกลิ่นนะครับลืมกลิ่น
อันนี้ก็นอนโดยไอ้ละก็นอนโดยให้ตัวกูตัวกู มันที่นั่นไปมันต้องบอกว่า
<laughs> โอ้ นี่ คุณปูเป็นไรเนาะอารมณ์เสียหรือเปล่าเนาะ ดูครับ ดูครับ ดูความสง่างามของปู่ทองใบนะครับ เป็นช้างที่หุ่นดีนะครับ หัวเชิดงาสวย ถูกลักษณะนะครับสีก็สวยด้วยครับคล้ายกับเป็นช้างเผือกนะครับ สีสวยและอลังการเวลา ออกไปเดินนะครับโอ้โหเหมือนกับพระเอกหนังเลยนะครับ ไม่ธรรมดาปู่ทองใบของเรา ช้าง ที่ปู่รุนดูแลนะครับสุดยอดมากเลยนะครับ นี่ครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะครับที่ เข้ามารับชมในช่อง พลายแซมสันขวัญเมืองนะครับขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ และก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากถึง FC นะครับทุกท่านทุกคนนะครับ ให้ติดตามในช่องช้างทุกช่องนะครับ ให้กำลังใจชาวช้างนะครับช่วงนี้ก็เป็น ช่วงโควิดนะครับก็ ช่วยดูแลกันหน่อยครับ ไงก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ นี่ปู่ทองใบของเรา ยังไงก็ยังอยู่กับปู่ทองใบนะครับวันนี้ก็
บนอะไรครับคนเดียว
<laughs> เขาก็ว่าคนบ้านะครับคนไม่เต็มนะครับคนไม่เต็ม นี่ครับ อาการแบบนี้ ควานขันบอกว่าเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับ อาการที่วันนี้ ดูเหมือนจะหงุดหงิดนะครับวันนี้เห็นตั้งแต่เมื่อตอนเช้าแล้วนะครับ แต่วันนี้พอตอนเย็นก็โดดใส่จริงๆนะครับ ดูครับ ครับยังไงก็ฝากโครงการของเราด้วยนะครับ ในโครงการสร้างโรงพักช้างนะครับ หรือว่าปฏิทินนะครับ ใครสนใจปฏิทินของเรานะครับ ก็ติดต่อเราได้นะครับ กับเบอร์โทรนะครับ 0800082936 นะครับ ของควานเล็กเองนะครับ เพื่อสมทบทุนในการสร้างโรงพักช้างในครั้งนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับมาแล้วก็ ให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ